สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเพจดังแจกสูตรข้าวมันไก่ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสที่จานเรียกว่าเป็นภาพข้าวมันไก่ที่ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันออกมาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อทางเพจตำรับค้างวังได้ออกมาเผยภาพข้าวมันไก่สูตรชาววังพร้อมการจัดจานสุดอลังการโดยทางเพจได้ออกมาเผยว่าข้าวมันไก่รสชาติที่เราคุ้นเคยให้รู้กันไปว่ามากินข้าวมันไก่ที่ประเทศไทยที่มาของข้าวมันไก่สูตรเด็ดข้าวมันไก่ข้างวังทำเรื่องธรรมดาที่คุณตาให้เป็นศิลปะทางการคิดมันน่าจะเป็นงานถนัดของเชฟไปแล้วและวันนี้ก็ไม่มีใครทายถูกว่าเชฟแกะสลักเลือดไก่ไปทำอะไรข้าวมันไก่คือของโปรดของเชฟเลยครับเมื่อเช้านั่งทานข้าวมันไก่แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าอยากกินให้ล้ำกว่าแบบเดิมจะทำยังไงดีซึ่งหลังจากนั้นทางเพจก็ได้โพสต์วิธีทำข้าวมันไก่อย่างละเอียดยิบและลงภาพข้าวมันไก่ที่เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆซึ่งหลังจากที่ทางเพจได้โพสต์บทความและรูปภาพลงไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเช่นดังนั้นจะมาเป็นข้าวมันไก่เหมือนกันไม่ได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลืมแกะผักชีค่ะเชฟคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่กินและจะอัดกรอบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใบผักชีควรแกะเป็นลายกระหนกนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยมากน่ากินมากอยากแกะสลักเป็นแอบละเมอโพพกว่าเป็นฝีมือตนเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าให้ประเมินราคากันจากเรื่องราวและรูปลักษณ์คิดว่าเท่าไหร่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นข้าวมันไก่ที่รูปลักษณ์เลิศมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยน่าทานมากเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกินเบอร์ข้าวมันไก่มากค่ะเชฟโทมัสคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่กล้ากินเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยมากเลยค่ะเชฟขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ